เอ้ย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 เออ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 มาอยู่ไหนวะเนี่ย เซิร์ฟใครเซิร์ฟใคร อยู่เซิร์ฟใคร โอเคครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการ DN Gamer นะฮะ วันนี้ก็ มาโปรโมทเซิร์ฟ Mc-Runbal เปิดตัวอีกรอบนึงฮะ เนื่องจากปิดไปหลายรอบมากนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ เราจะพามาทัวร์เซิร์ฟ พามาทัวร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่เป็นเซิร์ฟ สร้างกันเองนะฮะ โอเค ก็กระโดดลงมาไม่ตายนะ เดี๋ยวปิด GM ก่อน โอเค นะครับ คนที่ตายแล้วนะ เลือดจะเหลือ5นะครับ <laughs> พยายามอย่าตายนะ เลือดเหลือ5นี้มันก็ ลดช้าอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากับ10ดวงเหมือนกัน ปกติเลือดมันมีเท่าไหร่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี10ดวงใช่ไหม10ดวงนะครับ <coughs> เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด free item นะ มากดกันได้ <coughs> โทษทีครับ ก็ไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ไม่มี ครับก็เข้ามาเล่นกันหน่อยนะฮะ อุดหนุนหน่อย เข้ามาเล่นกัน นะ เซิร์ฟก็ไม่ได้ lag อะไรนะครับ ไม่ lag เลยแหละนะครับ ก็เข้ามาหน่อยนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ เปิดใหม่อ่ะ เพราะว่าแต่ละ map ที่ผมเปิดอ่ะ ดูแต่ละคลิปอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นแจกไม้นะ กดเอา นะครับ อันนั้นอย่าไปสนใจมันครับ อันนี้ก็จะเป็น warp ไป warp ตรงนู้นนะฮะ เผื่อใครแม่ง member เข้ามาทีไรมันมองไม่เห็นกันทุกทีนะฮะ พวก shop warp อะไรเนี่ย อันนี้ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น PVP นะครับ เอาไว้ฆ่ากันเพื่อ เลเวลจะเพิ่มฮะ เลเวลด้านหน้าเนี่ย เพิ่มแล้วจะได้ เพิ่มแล้วก็จะได้อะไรนะ ได้เพชร1ก้อนนะครับ ได้เพชร1ก้อน ครับ แล้วก็ถ้าไปฝั่งนี้สีน้ำเงินนะ ไปโซนสีน้ำเงินก็จะเป็น warp นะฮะ warp ไป ที่ตัดไม้ ไปทะเลทราย ไปหิมะ ครับ อันนี้ไป jungle นะอันนี้ไปไหนวะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ป่าดงดิบไม่ใช่ อะไรนะผมไม่รู้อ่ะ เซิร์ฟนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวจะเอา plugin มาใส่เยอะแยะ นะครับก็ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์อะไรนักหนาหรอกนะครับ เซิร์ฟก็เอามาโปรโมทเฉยๆ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีมากๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น shop นะครับ ขายถูกๆนะฮะ monster ก็ ไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะ เซิร์ฟนี้นะครับก็จะมี สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ สัตว์เลี้ยงของเรานะฮะ ให้คุณใช้ อันนี้ครับ โอ้ อันนี้ได้นี่ครับใช้นี้นะครับ เชือกอันนี้นะครับจับสัตว์ให้คุณไปตีนะฮะปัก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  ตีจนมันตายแล้วมันจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงเรานะฮะวิธีเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงก็ pt tag name นะครับ pet name นะครับก็ คุณเปลี่ยนชื่อได้นะครับวิธีใส่สีก็ ให้คุณทับเปอร์เซ็นต์ red อะไรครับ red ตามชื่อเลยไม่ต้องใส่ตัวเลขนะตัวเลขมันทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเซิร์ฟเวอร์ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ก็ยังเซิร์ฟยังไม่เสร็จสมบูรณ์อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะว่าเปิดโคโลแล้วเข้ามาเล่นกันหน่อย นะครับ แล้ว จะพาไปดูเพจนะฮะ เราไปดูเพจกัน โอเคครับเรามาอยู่หน้าเพจของเราแล้วนะฮะ นี่คือเพจ Mc-Runbal นะฮะ 1.6.4 นะครับ ก็สามารถเข้ามากดไลค์นะครับได้ครับ ก็สมาชิกที่เข้ามาคนแรกก็รับ VIP ไปแล้ว3 วันนะฮะ โอเคนะครับ ใครอยากเล่นนะก็เข้ามาได้นะครับ แต่อยากให้เล่นทุกคนนะครับ เพราะเซิร์ฟไม่ค่อยมีใครเลย อันนี้เป็นเพจนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างคลิปนะฮะ description ใช่ปะ นะครับใส่ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ สร้างกันมาใหม่ ก็มีอะไรสามารถติดต่อสอบถามได้นะฮะ นี่ครับ นี่เป็นแอดมินนกนะฮะ เขาบอกว่าทางเซิร์ฟมีกล่องปริศนาวางตามจุดต่างๆนะฮะ ซ่อนของดีไว้นะฮะลองเข้ามาดูอาจจะได้ของดีก็เป็นได้ เป็นรหัสบัตรทูนะใครหาเจอ นะครับ ใครหาเจอก็สุดยอดนะฮะ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเก่านะอย่าไปสนใจ เซิร์ฟเก่ากับเซิร์ฟใหม่นี่มันคนละอย่างกันเลยฮะเซิร์ฟใหม่นี่มันจะสวยกว่าฮะ โอเคนะก็ ไม่มีอะไรละนะครับ โอเคนะแค่นี้แหละนะครับ ก็หมดละ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะติดตาม and แชร์เลย นะใครที่ดูคลิปนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ